พี่น้องไปนะพี่น้องนะ ไม่ ช่วยใส่ช่วยใส่ เอาแล้วเอาแล้วนะพี่น้อง พัทยาอยู่ตรงนี้นะพี่น้อง ลอดทางนู้นมาได้แล้วไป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 ผมนี่ เสียงท่อโคตรจัดนะพี่น้อง เอาดึง ไปแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาสู้ครับสู้สู้เขาสู้เขาพันห้ามีว่าไงโอ้โห ถ้าผิดพลาดอะไรมึงขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้อง รถติดเนาะโอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ลองเห็นไหม ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้ว ไกลแล้ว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  เฮ้ย มันอยู่นี่วะ แม่ลองมีรถไถเนาะหักขวาหักซ้ายเนาะพี่น้อง จัดเลย สวนยางสวนยาง สวนยางก็เห็นเปล่า เฮ้ยแตนเบิร์นยางนะนี่ โอ้ย สับปีสองมา เดี๋ยว ติดมือกูบักห้านี่ เอาพี่น้องเดี๋ยว อ๋อ บางฝุ่นก็เท่เลยเนาะ ผมว่าเอายูคาไม่ได้หรอกนี่ คาง พันห้านะพี่น้อง ดูด้านนี้นะ เนี่ยตรงนี้เป็นโดนพายุ นั่นนี่ รอยโดนพายุน้ำโผล่เต็มนี่เลย ดูนี่ นาเพื่อนผม มาพี่น้องมาดูครั้งนี้ครั้งสุดท้าย เดี๋ยวผมจะพาดูตอนกลับ เราดูตอนต่อไปนะ ฮะ
เอาไปทำไม
ยืนมาลองรถเอาอยู่ค่ะ ยืนมาลองรถเอาอยู่ค่ะ
ลองลองรถเอาค่ะ
มาลองรถไฟ มาลองรถไฟ โอ้พี่น้องเอ้ยขึ้นได้แล้วเว้ย ดูครับพี่น้อง ตามดู ห้อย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  ใจเย็นลูกพี่ รอดูเด้อ สวัสดีครับ นี่ยูคา ที่มันที่มันตัด หน้าแรงพอดีแหละ ตรงนี้ นี่ นู้น เห็นไหมเส้นทาง นู้นไหมเราเราติด นั่นพี่น้อง ซึบซึบนี่ก็เข้าผมนะ นู้นเลยสุดนู้นเลย มันก็ไม่ค่อยงาม ตรงนี้มันไม่เท่าไรหรอก แถวนี้ไม่เท่าไรหรอกนะพี่น้อง ผมว่า มีน้ำพอ นี่เข้าผม เห็นไหม นี่ นี่รถ พี่น้องนี่ก็เป็นสระ โอ้ตัวนี้เป็นอีบอน ตอนนั้นมาผมไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนนั้นมาไม่ได้ถ่ายให้ดูติดหลุมตรงนี้แหละ ติดอย่างลึกเลย ไม่ได้ถ่ายให้ดู ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นเขา เขาครับ ดูงามเลย นี่ครับเป็นทาง เขาก็ไม่ค่อยมีน้ำดูเขา เขียวสุอุ่มเลย พี่น้องก็ดู น้ำผมก็มี บ่หลาย บ่หลายดอกครับ พอดีสุ่มนี่ให้มาบ่อนี้หมด ตอนไหนแรงตาตาเตะกระบาลก็พอแล้วครับ โอ้ดูน้ำในป่าอ้อยครับดูดูดู โอ้หลายจัด พี่น้องก็ดู ผมขี้ขลาดล้างมังฝุ่นแท้ ดูพี่น้อง พี่น้องก็ดูเถอะลูกนี้บอลนึงนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไหลเลียงใหม่ คอยดูเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องก็ดูนี่ เดี๋ยวผม พาไหลเลียงใหม่นี่ บอลนี้มันมาได้นะพี่น้องผมจะพาเดินไปดู เอาไปผมจะพาไปดูหลุมหนึ่งนะ นี่พี่น้องมาดูแล้วนี่ นี่ ดูเนี่ย มันลื่นจักประมาณ สามสี่วันก็ลดลงก็ลงได้แล้ว แต่ตอนนี้มาลองรถเฉยๆครับ นี่นา เพื่อนผมเนี่ย ยังไม่พาไปดูหลุมตรงนู้นเลยครับ นี่พี่น้องมาดูหลุมนี่ หลุมนี่ ขึ้นทางบนนี่ก็ได้เนาะ รถนะไม่ต้องลงนี่ก็ได้ นะครับต้องให้ขึ้นลงนี่ไป ไม่ใช่ไปจมตรงนี้ได้ด้วยครับ ดูนี่ ดูครับนี่ ลื่นนะนี่ ต้องให้วิ่ง วิ่งบนนี่ครับไปนี่วิ่งบนเที่ยวนี้ไป นี่ไปนี่จะได้ติดตรงนี้ต่อครับ ตรงนี้แม่ติดโอ้โหสุดยอด ดูเขาเขาสิ นี่ พี่น้องผมมันปลาอ้อยก็เมียนนะครับ นี่ครับ ปลาอ้อยนั่นของเจ้าของรถไถที่ผม ถ่ายคลิปให้ดูที่อยู่ตรงนู้นนะครับถ่ายคลิปอยู่นู้น มองเห็นไหมนู้น นะครับไปไปรอดูหน้ารถด้วยครับผม น้ำเดี๋ยวผมดูน้ำให้เขาก่อน โอ้น้ำก็มีอยู่เลยครับ มันก็ไม่ลดหลายเท่าไหร่ ดูดูครับ อยู่ค่ะ หา รอย ผมนี่แหละครับมันตัดเนี่ยอยู่ค่าแถบนี่เป็นอันหนึ่งก็ของผมไปนู้นไปนู่น ว่าจะลงมาตัดเลยไม่ลงอ่ะ อืม ไปรอดูตรงอีตุกนะครับ นี่ครับ รอยนี่ไม่ต้องสืบครับว่ารถใคร รถผมนี่แหละ ผมมาแม้รถยางหลุนไหม ไม่ต้องสืบครับรอยรถมอเตอร์ไซค์ สุดยอดนะไปรอดูหน้ารถนะ พี่น้องรู้น้ำนี่ปลาอ่อยเลย ทะเลอันดามัน มีน้ำในป่าอ้อยอะไรนี่ เนินพายุโนอึน ใช่ไหมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาได้ครับให้รีวิวอะไร ผมจะไปรีวิวให้คำขอเลย พี่น้องดูเถอะ เนี่ยดูยางรถผม ดูดู แม่ดูบังฝุ่นก็ครับ ปาดจีโท เนี่ยตอนเกี่ยวเขามีถ่ายรถเกี่ยวให้ดู นี่ โอ้ถ้าไม่มีจกนี่ใช้ไม่ได้นะนี่ พี่น้อง นี่พี่น้อง <laughs> บังฝุ่นตัวนี้สวยดิ หลาบเลยบังฝุ่นพาหลาบเลย พี่น้อง นะรอดูตอนกลับนะครับผม พี่น้องเอ้ยกลับขอที เร็วเร็วมาฟังเสียงท่อเด้อตรงนี้ โอ้ ถ้าเกียร์โอ้ยเกียร์สองเลยวะมันแห้งมันแห้งโอ้คอยดูเด้อคอยดูเด้อหยุดเด้อดูเด้อพี่น้อง โอ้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 เอาเรื่อง นี่เอาเรื่องเด้พี่น้อง จบ ลงเกียร์เถอะ ก็ไม่ลงก็ได้งั้น ก็ไปได้ก็ไปรถงั้น ไว้ขี้ขาดเปลี่ยนสีรถแค่โอ้ยเจ้า โอ้ โอ้ เดี๋ยว โอ้ยพี่น้องเลย นี่มัน ลายบางฝุ่นยังสวยเลย พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดไหนมึงขอขอโทษขออภัยมึงเด้อ นะครับ <laughs> ไม่ใช่หนึ่งเด้อครับ โอ้แจ๋วรถไปได้แล้วพี่น้อง ควันดำควันดำ โอ้ รถนักนี่อย่าขิดลงมาเถอะว่ะ น้องเอ้ย ให้พี่น้องไม่ไป ไปเจอกันอยู่ตรงนู้นนะครับ พี่น้องดูเขาครับ นี่น้ำตรงนี้เขาจะชุดใส่เลยดิ ชุดใส่เหมืองผมจะให้ดูเลย ห้าสิบ สี่เจ็ดไปไงพี่น้อง นี่คลิปยักประมาณยี่สิบ ยี่สิบนาทีเด้ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแม่ดูครับวัวขึ้นเร็วจังน้ำเพิ่งจะมา ถ้าสูบคอยอันนู้นมาอันนี้พี่น้อง ไหวไหว แม่ตกตายหนูนอนเห็นไหม แหมพี่น้อง สวยอ่ะเขาเขาสวยอ่ะเขาเขาของแม่สุดจัด น้องเอ้ยถ้าผมตัดต่อได้ตัดแล้ว วาย ยิงใหม่ ไปรอดูตรงบ่อนสูบน้ำเลยผมจะให้ถ่ายดู ขับรถฉากๆเลยครับ ดูดูตะลุก ถ้าคนขับไม่เซียนนี่ อย่าขับมาเถอะเชื่อผมเถอะ โอ้ยยิงใหม่เนาะ รอรอแค่นี้จะไปจับพี่น้องดูเด้อ ดูน้ำในซ่าน งัวงัว งัวเจ้านี้หลายจริงๆครับระแวกเกินด่าน นู่นศาลาสี่แยกเห็นไหม โอ้ยยิงไม้บางหู เดี๋ยวนะครับ งัว นู่น นี่แหละบ้านผม ที่ดูเก่าๆนะ พอ พี่น้องผมจะพาไปดู มอนตัดยูคาเด้อ นี่ป่ามันผมก็ทำ บ้านผมก็ทำอาชีพสองอย่าง ไม่เก็บของเก่าก็ตัดยูคาตัดไม้ ขาย หมาเห่าอย่างวะ มาพาไปดูเด้อ เนี่ยสีมือผมเอาเลื่อยเครื่องตัดเอง ผมอะ นั่นเองทำเองเลยนะนี่วันนี้พวกเขาไปหาห้องเก่ากัน ดูนี่ ยูคานะพี่น้อง นี่เป็นป่านอกน้อยน้อยๆนู่นก็จะตัดวันพรุ่งนี้ แล้วตอนเอาขึ้นรถเดี๋ยวผมจะให้ ดูตอนเอาขึ้นนะครับมันจะได้หลายบาท นี่ก็มันปีหน้าผมมีทำตรงนู้น นะพี่น้อง เขตบ้านผมหมดเลย เนี่ย นี่พี่น้องของเก่า ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมันเลย เวลาผมที่ผมต้องการมาแล้ว ผมก็จะถ่ายประมาณสิบนาที กว่าๆนะ แต่นี้สิบเจ็ดนาทีแล้ว ยี่สิบแปดแล้ว อย่าลืมกดไลค์